สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ เรื่องราวความรักปาฏิหาริย์รัก เรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้เป็นอย่างไรปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ เป็นอย่างไร ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ ใบแรก พระวิษณุกรรม ตัวคุณเองสร้างบ้านสร้างครอบครัวความรักความมั่นคง หรือคุณเป็นคนมีฝีมือมีความรู้ความสามารถ หรือณตอนนี้คุณกำลังคิดจะเหมือนมีผลงานอะคิดแก้ไข สร้างชีวิต สร้างบ้าน สร้างครอบครัว ถ้ามองความรัก ความรักที่ใช้เหตุผล ความรักที่เหมือนใช้เวลาก่อน เพื่อรอให้มั่นใจ หรือเป็นคุณเองอ่ะ เป็นคนที่มีฝีมือ มีความรู้ความสามารถ มีความเป็นอัจฉริยะ โอบอ้อมอารี หรือคุณทำงานเพื่ออุดมคติ อุดมการณ์ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าส่วนตน แต่คุณมีฝีมือมีความสามารถ สามารถสร้างฐานะ หาเงินรายได้มาจากความสามารถของคุณอะแบบง่ายง่ายดายเงินเข้ามา หรือคุณคิดกำลังลงมือทำอะไรใหม่ๆอยู่ในตอนนี้ แล้วคุณจะต้องอดทนก่อน สัจธรรม ลงมือทำอะไรใหม่ๆ ต้องอดทน รอเหมือน แล้วคุณอะชีวิตคุณอะจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากกว่านี้ ทั้งเงินทั้งงาน แต่ต้องมีปัญหาติดขัดก่อนในการลงทุน การกระทำอะไรใหม่ๆนะ บางคนบางท่าน เพราะอย่างไรคุณมีฝีมือมีความสามารถสร้างสรรค์ผลงาน ให้คนอื่นได้ใช้ได้รับผลงานคุณ ปาฏิหาริย์รักจะเกิดขึ้นกับคุณ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ รักคือความทุกข์ เมื่อคุณเข้าใจ ซึ่งสัจธรรม ความจริงว่าเกิดแก่เจ็บตาย คุณก็มีความสุข เพราะปาฏิหาริย์รักจะเกิดขึ้นกับคุณเมื่อคุณเข้าใจซึ่งสัจธรรม เมขลารามสูร ความแข่งขันเอาชนะอุปสรรคปัญหา พระศิวะ เทพพฤหัสบดี ทบทวนทำความเข้าใจ ปาฏิหาริย์รัก เป็นพลังงานไพ่บอกให้คุณเข้าใจอะเนี่ยเพราะเนี่ยทุกอย่างสัจธรรมความรักที่ไม่เที่ยงแท้แน่นอนแล้วหรือที่คุณปรารถนาความรักอะเมื่อรักที่ด้วยเหตุผล ความบริสุทธิ์ใจจริงใจ รักด้วยความจริงใจ หรือคุณต้องใช้เหตุผล ที่คุณรอคอย เพราะเป็นพลังงานที่คุณจะพบเนี่ยสร้างบ้านสร้างครอบครัวความรักที่ดีหรือเป็นความรักที่ยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ มั่นคงแต่ความรักนี้ยัง เหมือนจะเกิดขึ้นกับคุณอะ เหมือน จะเจอคู่ที่มีฐานะ ที่ดีคู่ที่คอยส่งเสริมสนับสนุนให้ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพราะคนรักความรักแต่ความรักนี้ต้องใช้เวลา แล้วปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณอะ ในความรักที่ดีเข้ามาได้แต่ดูยุ่งดูวุ่นวายมีปัญหาให้คุณแก้ไขกว่าจะเข้าใจกันกว่าจะ เนี่ยแย่งชิงแข่งขันเมขลาลามาสูนอะ ไม่ได้ดั่งที่คิดที่หวังที่ตั้งใจความรักที่เหมือน คุณคิดว่าเหมือน ความรักอะทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับเรื่องไม่เป็นเรื่องถ้าคุณคบกับใครอยู่หรือความรักที่คุณเคยผิดหวังเสียใจกับคนรักความรัก แต่คุณก็จะสมหวังนะเพราะสร้างบ้านอะอันนี้ด้วยใช้เหตุและผลเป็นคู่ที่ดีเข้ามาได้หรือด้วยเหตุผลของคุณหรือคู่มีผู้ใหญ่แนะนำให้ แล้วจะสมหวัง เพราะว่า คุณจะสมหวังได้ดังที่คุณต้องการ อย่างไรอีก รอคอยอ่ะนางสีดาณตอนนี้ความรักกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังกว่าจะสำเร็จสมหวังหรือเป็นความรักที่คุณคิดว่าเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วไม่สมหวังแล้ว เมื่อถึงเวลาเนี่ยคุณจะสมหวังเพราะนางสีดาก็พูดถึงกว่าจะเข้าใจกว่าจะพบเจอคนที่ดีที่ใช่ที่ต้องรอคอยต้องมีอุปสรรคมากมายก่อน แล้วก็จะสมหวังแบบคาดไม่ถึงแบบเป็นปาฏิหาริย์เข้ามานะคู่ที่ดีสร้างครอบครัวความรักที่มั่นคงแล้วเป็นความรักของคุณอ่ะเป็นเหมือนอันเนี้ยคู่กันอ่ะเป็นเหมือนไพ่สร้างนิยายน้ำเน่านิยายประโลมโลกเป็นเรื่องราวของละครได้อ่ะในความรักกว่าจะสมหวังกว่าจะเข้าใจกว่าจะ เหมือนใช้เวลาก่อนอ่ะ ในที่สุดก็สมหวัง นะ พระลักษมี มีเสน่ห์มีคนมารักมาชอบมากมายหรือเคยต้องผิดหวังกับความรักก่อนแล้วถึงจะสมหวังเพราะไพ่ก็ย้ำซ้ำรักด้วยเหตุผลความเหมาะสม รักด้วยความจริงใจคุณจะสมหวังและใช้เวลาในการพูดคุยคบกัน เป็น ปาฏิหาริย์ ที่คุณคิดว่าคุณผิดหวังอยู่ ไม่สมหวังแล้วคุณจะสมหวัง เพราะคุณมีเสน่ห์แต่ต้องรอคอยก่อน เทพพระอังคาร เอาชนะอุปสรรคปัญหาไปได้ ว่าจะไม่เข้าใจกันความรักที่เหมือนอยู่ในสนามรบ ไก่ทองปราบชาละวัน ปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณ พระเพลิง ความรัก ที่หึงหวงทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งใช้เหตุผลด้วยตัวคุณเองทบทวนทำความเข้าใจความเหมาะสมพินิจพิจารณาไปไพ่พูดถึงใช้เวลา คุณจะสมหวังจะพบเจอคู่ที่ดีหรือเป็นคู่ที่ต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างที่ได้สำรับพูดถึงการเฉลิมฉลอง ปาฏิหาริย์ความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ เป็นเรื่องราวของความรักที่คุณรอคอยเขาอยู่ ที่จะสร้างครอบครัว คุณจะสมหวังจะได้เฉลิมฉลอง หรือความรักที่คุณว่าไม่เข้าใจกันความรักมีแต่ความทุกข์ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์หรือคุณกำลังเคยผิดหวังมีคนมาให้คุณรักคุณเลือกความรักต้องใช้เวลาแล้วคุณจะสมหวังเป็นปาฏิหาริย์รักหรือบางคนบางท่านที่คุณทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งเหมือนอยู่ในสนามรบอะไม่เข้าใจกันแต่คุณก็มีเสน่ห์ เมื่อความรักเพราะความรักนี้ ต้อง เหมือนรักเป็นเพื่อนเหมือนเพื่อนแล้วคุณปรารถนาคนรักความรักที่จริงใจ ที่เข้าใจแล้วก็คบพูดคุยกันเป็นเพื่อนต้องเผชิญอะ เอาชนะอุปสรรคมุ่งมั่นได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนารออยู่ สมหวังรออยู่ได้เพราะนี่ก็คือเฉลิมฉลองนี่ก็มีเสน่ห์เพราะใบแรกมาคือสร้างบ้านสร้างชีวิตสร้างความรักครอบครัว ที่มั่นคงแต่ไม่นะต้องเผชิญด้วยเหตุผล หรือบางคนบางท่าน ความรัก เหมือน ต้องแข่งขันแย่งชิงว่าไม่สมหวังแล้วแต่เป็นความรักที่ต้องใช้เวลาหรือคุณใช้เวลามาก่อนแล้วเคยผิดหวังมาแล้ว คุณจะเจอคู่ที่มีฐานะ ที่สามารถดูแลครอบครัวหรือช่วยเหลือคุณอะ หรือสนับสนุนชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองเพราะคู่ แต่เป็นความรักต้องใช้เวลาต้องผ่านอุปสรรค เพราะทุกอย่างเมื่อคุณเข้าใจซึ่งสัจธรรม ความจริงที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์อะรักด้วยเหตุผล แล้วคุณจะสมหวัง ต้องรอบคอบใจเย็นๆ อย่าใจร้อนวู่วามบุ่มบาม เพราะใบนี้เหมือนเตือนว่าอย่าใจร้อน เอาใจเขามาใส่ใจเรา เพราะเป็นพูดถึงใช้เหตุและผล ด้วยตัวคุณทบทวน ทำความเข้าใจ หรือว่าเกิดอุปสรรคปัญหาเกิด เมื่อคุณจะได้ดังที่คิดที่ต้องการน่ะ ต้องทบทวนทำความเข้าใจ และด้วยความดีของคุณจะนำพาคุณไปพบเจอคนที่ดี ปาฏิหาริย์รัก จะสมหวัง แต่ดูเหมือนจะยาก มันจะเป็นไปไม่ได้ ดูวุ่นวาย หึงหวง ไม่เข้าใจกัน หรือว่าคิดว่าไม่เจอคนที่ใช่ จะเจอ เพราะอย่างไรไพ่เนี่ยก็พูดถึงอะ รอคอยก่อน ใช้เวลา หรือบางคนบางท่านเมื่อคุณใช้เวลาผ่านอุปสรรคมามากมาย คุณจะสมหวัง ด้วยความอดทน ความรัก ความเข้าใจ ใบสรุปก็พูดถึงเฉลิมฉลองชัยชนะความสำเร็จ จะเกิดขึ้นกับคุณในระยะอันใกล้นี้ ด้วยตัวคุณลุกขึ้นมาต่อสู้ฝ่าฟันดูแลตัวคุณ ผลักดันชีวิตจะได้เฉลิมฉลอง เพราะเนี่ยพูดถึงความสุขความเฉลิมฉลองสุข ความประสบผลสำเร็จสมหวัง ปาฏิหาริย์รัก ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ เป็นอย่างไรอีก แฟนใหม่เริ่มต้นใหม่ ไพ่จะพูดถึง เรื่องของเริ่มต้นใหม่ ความรักที่ดีๆเข้ามา หรือคุณจะได้นะ คบกับคนใหม่ แฟนใหม่ คนเก่า ความรักที่สดใสอะ แล้วอย่างไร จะเป็นอย่างไร จับต้องไม่ได้ ยังไม่เข้าใจกัน เพราะใบนี้เป็นวิญญาณ ปาฏิหาริย์รัก ดูเศร้า ไม่ได้ดังที่คิดที่หวังที่ต้องการ คุณจะสมหวัง คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้อีกใบ สกปรก แต่ด้วย เนี่ย เพราะไพ่บอกว่า ดูคุณจะเศร้านะ เป็นพลังงานที่เศร้า แต่ด้วยตัวคุณเองอะถึงจะพบปาฏิหาริย์ได้ คุณต้องดูแลตัวคุณบริหารจัดการชีวิตคุณให้เป็นระบบระเบียบหัวใจความคิด เพราะเนี่ยลุกขึ้นออกมาจากอุปสรรคปัญหาที่หวังไว้ เมื่อคุณหวัง เมื่อคุณคิดแต่อุปสรรคปัญหา คุณจะพบแต่ปัญหา ให้คุณเนี่ยชีวิตที่สดใสสวยงาม โดดเด่นให้คุณมีความสุข ดูแลสุขภาพดูแลตัวคุณดูแลชีวิตคุณคุณจะได้พบชีวิตใหม่เรื่องราวใหม่ๆแฟนใหม่คนใหม่หรือคนเก่ากลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ที่จับต้องไม่ได้ ทุกคุณต้อง เหมือนเพราะเป็นพลังงานอะด้วยตัวคุณเองความคิดของคุณถ้าคุณอยู่ในความเศร้าก็จะพบกับความเศร้าขยายใบนี้เป็นอย่างไรอีก เพราะใบนี้ความซึมเศร้าปาฏิหาริย์รักจะเกิดขึ้นกับคุณได้ต้องมาจากตัวคุณ ถ้าบางคนบางท่านเศร้าอยู่หรือคุณไม่เศร้าแล้ว นะชีวิตที่เริ่มต้นสดใส เรื่องราวดีๆจะเข้ามา งานยุ่งล้นมือ อยู่กับงานทุ่มเทกับงาน อีกใบ นักช็อป มีเสน่ห์จะมีคนมาให้คุณรักคุณเลือก มากมาย เมื่อคุณลุกขึ้นมาดูคนรอบข้าง เป็นบ้าน เหมือนกำลังหลงทาง แล้วคุณจะพบปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์รักจะเกิดกับคุณได้ต้องมาจากตัวคุณด้วย แต่ถ้าบางคนบางท่านเนี่ยคุณมีความสุขดูโดดเด่นแล้วคุณจะสมหวังและคุณอดทนรอคอยเพราะนางสีดาในที่สุดก็สมหวังได้ สร้างบ้านสร้างครอบครัวความรัก ขยายใบสรุป เทวดาประจำตัว อ้อนวอนร้องขอ ปาฏิหาริย์รักจะเกิดขึ้นกับคุณต้องมาจากตัวคุณแล้วคุณอธิษฐานคุณปรารถนา จะสมหวังจะเกิดขึ้นได้ดังที่คุณคิดคุณปรารถนาไว้เพียงแต่อยู่ที่ตัวคุณต้องจัดระบบระเบียบบริหารตัวคุณเองให้ดูดีมีความสุข ชีวิตเรื่องราวดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณถ้าบางคนบางท่านคุณอยู่ในความเศร้าความวุ่นวายมีแต่ปัญหาคุณจะพบแต่เรื่องราวปัญหาปาฏิหาริย์จะเข้ามาไม่ได้ที่คุณปรารถนาอ้อนวอนร้องขอไว้ ภาระที่แบกรับที่เหนื่อย มีภาระต้องเหน็ดเหนื่อยต้องอดทนต้องฝ่าฟันอุปสรรค อีกใบ เป็นพลังงานที่ดี เมตตา ย้ำซ้ำไพ่ที่ดีเข้ามาปาฏิหาริย์รักจะเกิดขึ้นกับคุณคุณจะได้รับความรักความเมตตา จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าเป็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึงจากคุณเศร้าคุณจะสมหวัง คิดว่าเป็นไปไม่ได้ความอยู่ในความมืดความทุกข์ ไม่สมหวังไม่สมปรารถนาเพราะพลังงานในหัวข้อปาฏิหาริย์รักที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คุณจะได้รับปาฏิหาริย์แต่ปาฏิหาริย์จะมามากน้อย จะดีร้ายมากน้อยเพียงไรนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณ เพราะพลังงานตัวคุณอะเนี่ยดูเศร้าถ้าคุณเศร้านะคุณจะไม่พบปาฏิหาริย์นะเพราะนี่ก็ดูวุ่นวายดูไม่เป็นระบบระเบียบต้องจัดระบบระเบียบนะ เพราะทุกอย่างคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะพูดถึงสิ่งใหม่โอกาสใหม่คนใหม่ชีวิตที่สดใสสวยงามปาฏิหาริย์ช่วยคุณ ทั้งเทวดาและได้รับความเมตตาสมหวังร้องขอ อ้อนวอนปรารถนา เหมือนไพ่จะพูดถึงอธิษฐานจิตที่คุณอธิษฐานแต่เหมือนที่คุณมุ่งหวังตั้งใจอธิษฐานจิตอะ มันไม่ได้ร้องขอว่าจะได้มาง่ายๆด้วยความมุ่งมั่นของคุณพลังงานตัวคุณจากความมุ่งมั่นจากดูแลตัวคุณจากจิตใจของคุณที่ดีรักเหมือนคิดดีพูดดีทำดีความรักที่ดีจะเป็นปาฏิหาริย์ที่ดีเข้ามาหาคุณ ให้คุณสมหวัง เพราะพลังงานนี้ย้ำซ้ำ ใต้สำรับเสริมสวย ดูหล่อดูสวยดูเสริมชีวิตคุณให้คุณดูดีมีเสน่ห์เรื่องราวดีๆปาฏิหาริย์ความรักจะมาหรือคุณจะเลือกถูกเลือกได้ แล้วคุณจะรู้ว่าเป็นใครควรจะเลือกควรตัดสินใจเรื่องความรัก แล้วให้ไพ่แนะนำคุณ ดูพลังงานคุณจะบอกคุณว่าอย่างไร ปาฏิหาริย์รักจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้รักที่ดีๆแต่ขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วย คุณและคนที่คุณรักปลอดภัยอะ พลังงานนี้บอกว่าปลอดภัย มีความสุข ออกจากอุปสรรคต่างๆได้ปกป้องคุ้มครอง ได้รับการดูแล แล้วบอกว่าอย่างไรอีก ความมุ่งมั่น ด้วยความมุ่งมั่นของคุณไพ่นี้บอกว่าด้วยตัวตนของคุณอุทิศตนให้กับ ความเชื่อของคุณอย่างสุดใจโดยรู้ว่าความรักคือแก่นแท้ของความเป็นอยู่ของคุณ ด้วยความมุ่งมั่นไพ่ก็ย้ำซ้ำอ่ะเหมือนมุ่งมั่นตั้งใจอธิษฐานจิตเป็นประจำมุ่งมั่นว่าความรักนี้จะสมหวังจะได้มาแต่ด้วยคิดดีพูดดีทำดีมุ่งมั่นด้วยความดีของคุณอ่ะ จะดึงดูดความรักที่ดีจากไม่สมหวังจากไม่เข้าใจเป็นปาฏิหาริย์รักจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ แต่เป็นพลังงานที่ขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วย ที่จะมีชีวิตใหม่โอกาสใหม่ แล้ว ไพ่แนะนำจะบอกคุณว่าอย่างไรอีก ปาฏิหาริย์รักจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ จะเกิดขึ้นกับคุณแต่เป็นพลังงานที่ตัวคุณเองจะดึงดูดเข้ามา อันนี้บอกว่า ลองเสี่ยงและนำความปรารถนาที่แท้จริงของหัวใจคุณไปสู่การปฏิบัติ ปฏิบัติลองเสี่ยง คุณจะสมหวังจะพบปาฏิหาริย์จะสำเร็จสมหวังได้ทุกอย่างไพ่ก็ย้ำซ้ำอยู่ที่ตัวคุณ ทำด้วยความปรารถนา เพราะไพ่ทั้งสองใบเนี่ย คุณจะได้รับความเมตตา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองที่คุณอธิษฐานที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจ ปาฏิหาริย์รักจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ แต่ขึ้นอยู่พลังงานตัวคุณเอง